กับข้าว style ส้มโอวันนี้มาเสนอเมนู ลาบเหนียวกุ้งหรือว่าลาบกุ้งเด้อจ้า อันนี้มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยเด้อทุกคน ขั้นตอนก็สิอยากนานแหน่จักหน่อย ยุ่งยากแหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้ก็สิมีกุ้ง ได้กุ้งมาแล้วเราก็สิปอกเปลือกเด็ดหัวออกเนาะทุกคน หัวมันเอาไปต้มเด้อทุกคน เอาไปต้มเฮ็ดน้ำซุป เฮ็ดน้ำลาบ น้ำต้มของเราก็สิใส่เกลือ รสดี ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ไอ้หัวกุ้งเด้อ มะขามเปียกนำเด้อทุกคน
ปลาร้านำทุกคน
อันดับแรกเราก็สิเอาพริกกับข้าวคั่วมาตำใส่กันเนาะ อันนี้ก็หั่นกุ้งใส่ไปแล้ว เราหั่นกุ้งเป็นชิ้นเล็กๆเด้อทุกคน หั่นเสร็จแล้วก็เอามาตำใส่พริกกับข้าวคั่วเลยเด้อจ้า มันจะได้หอมหอม หอมเด้อ หอมแฮง เมนูนี้แซ่บคัก นานๆจั่งเฮ็ดกินทีเนาะ มันเฮ็ดยากทุกคน มันใช้เวลา ต่อมาเราก็สิใส่ผงชูรสลงไปตำพร้อมเลย ตำกุ้งให้มันละเอียดเด้อทุกคน แล้วแต่ความชอบเนาะ ตำละเอียดเสร็จเราก็สิเอาน้ำ น้ำ น้ำต้มหัวกุ้งใส่ลงไป ใส่ลงไปทีละสองทัพพีเด้อทุกคน หรือว่าสองจอง แล้วแต่ไผสิใส่น้อยใส่หลายเนาะ ใส่ทีละจองสองจองแหละเหมาะสมที่สุด เพราะว่ามันต้องใส่ทีละระดับระดับไปเนาะ สมมุติว่าเราตำแบบนี้เนาะ ตำใส่รอบแรกแล้วมันยังเหนียวอยู่ นี่ทุกคนมันสิเหนียว ตำเข้าไป ตำให้มันเข้ากันแล้วมันก็สิเหนียวคือเก่า แล้วเราก็สิ เราสิปรุงก่อนไปเลยเนาะ ใส่น้ำปลาเด้อทุกคนเมื่อกี้นี่ ใส่น้ำปลาแล้วก็ตำเนาะ มันเหนียว แฮ่ง แฮ่งตำแฮ่งเหนียวอะทุกคน มันก็คล้ายๆลาบปลาตองอะ แต่ว่าแค่เอากุ้งมาเฮ็ดเนาะ อันนี้ใส่น้ำรอบสองเด้อทุกคน ใส่น้ำต้มรอบสองนี่มันก็สิเริ่ม เริ่มแบบ เริ่มแบบเหลวๆแล้วเนาะ เราก็สิตำง่ายแหน่ มันก็บ่อันนั้น ทั้งตำทั้งคนเด้อทุกคน ใช้สากกระเบือ คน คนแหน่ตำแหน่เนาะ อันนี้รอบที่สามเด้นี่ ใส่น้ำลงไปรอบที่สาม ใส่น้ำซุปนะ มันก็เริ่มสิได้ที่แล้วเนาะทุกคน ในคลิปนี้บ่นานนะ แต่ตอนที่เฮ็ดจริงๆน่ะ นานนานใช้เวลาเด้อเมนูนี้ แต่ว่ามันสิแซ่บ เป็นเมนูที่พ่อ พ่อเคยพาเฮ็ดกินแต่อย่างน้อย แต่ว่าพ่อบ่ได้พาเอากุ้งเฮ็ดเนาะ เอาปลาตองกายเฮ็ด ถ้าเอาปลาตองกายเฮ็ดก็แซ่บคือกันทุกคน กินดิบแบบนี้กินกับผักกะเดาเด้อทุกคน ดอกผักกะเดา นี่ถ้าสมมุติว่าเราคนไปเรื่อยๆแล้วแบบเวลาเรายกสากขึ้นมาแล้วมันหยดลงจากสากนะ แสดงว่ามันได้เด้อทุกคน พ่อค่อยบอกกัน เสร็จแล้วเราก็หั่นหอมใส่เด้อทุกคน ใส่หอม ต้นหอมผักชีเรานี่ล่ะ กับใบมะกรูด เสร็จแล้วนี่เป็นตาแซ่บขนาด ซิมเบิ่งเด้อทุกคน มันบ่แซ่บก็ปรุงเอา แต่ว่าอันนี้ของข้อยมันแซ่บแล้ว มันแน่นอนนะ <laughs> นี่เรา เราบ่กินดิบเด้อทุกคน เพราะว่าเราสิห่อไปกินที่ทำงานเนาะ ตักใส่หม้อเด้อทุกคน ตักใส่หม้อมาไอ้ มาเฮ็ดให้มันสุก มาคั่วให้มันสุกนี่ นี่หม้อเดือด หม้อเดือดก็สิเป็นแบบนี้เด้อหน้าตามัน ตาแซ่บตาแซ่บ หอมหอม หอมเด้นี่ทุกคน เสร็จแล้วอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็สิเตรียมตัวเนาะ เตรียมตัก ตักใส่กระปุกไปกินทำงานเด้อนี่ กับข้าวไปกินที่ทำงานนะคะ ห่อไปกินอยู่โรงงานเนาะ เต็มกระปุกเลย แล้วก็ยังเหลืออีกเด้ กุ้งประมาณครึ่งโลเนาะ โลละสองร้อย เอาครึ่งโลมาเฮ็ดมันก็ได้หลายเติบ ก็ห่อใส่กระเป๋า นี่กระเป๋า ว่าสินึ่งข้าว พอตื่นมาบ่ได้นึ่งดอก ลืม ลืมหมักข้าวไว้แต่กลางคืน เสร็จแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานเนาะ ตอนนี้หั้นเจ็ดโมงห้าสิบห้าเด้ทุกคน เวลาเก่าเวลาเดิมแล่นไปเฮ็ดงาน อืม อันนี้ก็หลานสาวเนาะ ออกมาแต่ห้องพร้อมกัน บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้ดีดีทุกคน บ่ได้เป็นตาเฮ็ดงานเลย เป็นตาอยากนอนเล่นอยู่ห้อง เราก็มีรถคู่ใจของเราเนาะ ก็ซ้อนกันไป อันนี้ก็แฟนหนูเด้อจ้า เพิ่นก็สิพาบืนจักรยานไปทำงาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเส้นทางไปเฮ็ดงาน บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดีดีนี่ ขี่รถย้อนศรพู้นเด้ทุกคนเอ้ย บางเทื่อก็ย้านรถชนเนาะ ต้องขี่ขึ้นฟุตบาทนี้ ฮอดหน้าโรงงานแล้วทุกคน ไปสแกนนิ้วก่อน ตัดมาตอนเที่ยงเลยเนาะทุกคน มากินข้าวบัดนี้นี่ กินข้าวสาม สามคนอ้ายน้องเนาะ มีผักกับหลายกินกับลาบกุ้ง ข้าวก็ได้ไปซื้อเอาห่อละห้าบาท กินข้าวเบิดผู้ละสองห่อสามห่อพู้นเด้อนี่ มาเด้อจ้าทุกคน มากินนำกัน เดี๋ยวสิขอตัวลาไปกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้ ขอบคุณที่เบิ่งที่ชมกันเด้อจ้า ขอบคุณที่กดไลค์ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า